หนุ่มเกาหลีพูดแสกหน้าเขมรว่าอย่าบอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ อย่าโทษคนอื่น โทษตัวเอง ประเทศที่อันตราย ประเทศที่ไม่น่าคบ เดี๋ยวบ่าวยอดจะพาทุกคนไปดูคลิปกันก่อนครับ
Don't South Korea to me 이런 소리나 하고 있을 거냐고. 정신 좀 차리라고요. Fake news만 보면서 자기네 나라가 피해자라고 말할 거냐고. 이제까지 계속 그렇게 믿는 사람들은 그 사람들 잘못이에요. 다 옆에서 말해주는데 너네 나라에서 지금 잘못되고 있고 너네 나라에서 이런 일이 일어나고 있고 많은 피해자들이 있다 말하는데 정신 안 차릴 거야 아직까지? 응? 지금 범죄 조직 단지가 자기네 나라에서 살면서 기생하면서 다른 나라 사람들, 국민들 납치해서 죽이고 뭐하고 범죄 일으키고 하는데 그거 방관할 거예요? 그거부터 말하라고 지금 나라한테 뭐 하는 거예요?
โอ้โห นะครับ นั่นก็คือปาร์คแทโฮนะครับ เป็นหนุ่มเกาหลีนะครับ เขาก็รักประเทศไทยนะครับ เขาก็มาช่วยเหลือ แล้วก็มาลงพิสูจน์ที่บ้านหนองจานนะ เขาก็มาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือกับไล่เขมรเนี่ยกับสุนัขเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม วันนี้เขาได้เห็นคนเขมรนะครับ ใส่ร้ายเกาหลีนะครับนะ โทษเขาบอกว่าเนี่ย คนเกาหลีใส่ร้ายเขมรนะครับ คนเกาหลีเนี่ย โอ้โห นะครับ หนุ่มเกาหลีก็พูดแสกหน้าเลยว่าเนี่ย คนเขมรเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะครับ เป็นคนโทษนู่นโทษนี่นะครับ ไม่ได้โทษตัวเองนะครับ แทนที่จะแก้ไขนะครับ รัฐบาลจะแก้ไขสิ่งที่ตัวเองบกพร่องนะครับ แต่กลับมาโยนให้คนไทยบ้าง คนเกาหลีบ้าง ซึ่งบ่าวยอดจะพูดในมุมมองของบ่าวยอดนะครับท่านผู้ชม เรื่องจิตสำนึกเนี่ย เขมรเนี่ยครับ มันไม่มีเลยนะครับ มันไม่มีเลย แน่นอนว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ความผิดเขาเต็มๆนะครับท่านผู้ชม แต่นะครับ ไม่มีนะครับ แนวคิดนะครับ ไม่มีลักษณะเป็นของตนเอง คือทุกอย่างคนอื่นต้องผิดนะครับ คนเขมรเนี่ย ทุกอย่างคนอื่นต้องผิด เขาต้องถูก นี่คือสันดานนะครับ ของคนเขมร โยนความผิดให้คนอื่น เอาดีเข้าตัวนะครับ วันนี้โทษคนเกาหลีนะครับ อย่าใส่ร้ายเขมรนะครับ เขมรเป็นคนดีนะ เป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนมีวินัย ประทานโทษครับ บ่าวยอดก็เห็นเขมรเนี่ย ก็หลายสิบปีนะครับ ได้มีการออกข่าวนะครับ ในสื่อทีวีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลาวไทย ก็เห็นนะครับ มันแบบนี้มาตั้งนาน หนึ่ง นิสัยของคนเขมรคือเกิดจาก DNA เลย ก๊อปปี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ถือว่าเอาของคนอื่นนะครับมาเป็นของตัวเองนะครับ นี่คือนิสัยของคนเขมรจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศนะครับพี่น้อง ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันก็คงอยู่ในแนวคิดนะครับของพวกเขานะครับ แนวคิดที่ไม่ค่อยฉลาดนะ แนวคิดที่ดักดาน ซึ่งจากใจบ่าวยอดเองเลยนะครับ ที่บ่าวยอดได้มาอาศัยอยู่ประเทศไทยนะครับ แล้วเปรียบเทียบกับการที่มีโอกาสได้ทำงานกับคนเขมร มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ อยู่กับคนไทยเนี่ย เพื่อนร่วมงานที่เป็นคนไทยเนี่ย พูดจาดี พูดจาเพราะนะครับ ไม่ใส่ร้ายคนอื่น แต่กลับกันขนาดคนทำงานนะครับ คนเขมรเขาจะเอาดีเข้าตัวนะครับ ใส่ร้ายคนอื่น สร้างความเท็จนะ เวลาในการทำงาน บ่าวยอดก็เลยออกมาในจุดๆนั้นนะ จุดที่มีเขมรอยู่ บ่าวยอดจะไม่ทำเลยครับ บ่าวยอดจะเลือกทำเฉพาะคนลาวแล้วก็คนไทยซะมากกว่าในการทำงาน เพราะว่าที่ทำงานของบ่าวยอดเองนะครับท่านผู้ชม ก็มีแต่คนลาวกับคนไทยเนาะ คนเขมรไม่มีนะครับท่านผู้ชม คือแน่นอนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ว่าคนเกาหลีเองไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบขี้หน้าเลยครับ ไม่อยากใกล้เลยนะ คนที่ใส่ร้ายคนอื่นนะครับ หนุ่มเกาหลีประณามเลยนะครับ อย่ามาใกล้นะครับ คนแบบนี้ไม่เอาเป็นเพื่อนนะครับ ไม่เด็ดขาดนะครับ อยากให้คนทั่วโลกรู้ว่านิสัยของคนเขมรชอบใส่ร้าย อย่างหนุ่มเกาหลีเองก็พูดตรงๆเลยนะครับ ว่าเขาเองเนี่ยไม่เคยรังเกียจนะครับ เขาเกลียดแค่รัฐบาลของเขมร แต่พอปัจจุบันนี้เขาเกลียดหมดทุกอย่างเนาะ ไม่ชอบ แน่นอนว่าในกรณีที่คนเกาหลีใต้นะครับท่านผู้ชม ได้ไปสูญหายแล้วก็ตุยเนี่ยที่เขมรเนี่ยหลายร้อยชีวิต แน่นอนสิ่งที่ได้เห็นนะก็ล้วนแต่เป็นความเจ็บนะพี่น้อง ความเจ็บปวดของคนเกาหลีใต้ที่คนเขมรเนี่ยไม่ได้มองคนชาติอื่นนะครับ ไม่ได้ให้เกียรติเขานะครับ จับเขาเนี่ยไปทารุณกรรมนะครับ จับเขาเนี่ยไปเรียกค่าไถ่ต่างๆนานา นี่คือแนวคิดนะครับของคนเขมร แนวคิดที่มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะไม่มีหลักมนุษยธรรมนะครับ คนเขมรเองเนี่ยมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นคนนิสัยดี หรือว่าคนที่มีความคิดที่เจริญเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ก็มีแนวคิดแบบคนเขมร มีแนวคิดที่ห่วยแตก มีแนวคิดที่ต่ำๆ คือความคิดเหล่านี้เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าท่านผู้ชมเนาะ เขาเรียกว่าเป็น DNA นะที่ส่งต่อกันนะครับ ที่ไม่มีปัญญานะครับ ไม่มีหลักความคิดเหมือนคนทั่วโลกเนี่ยนะครับ ถ้าเขาไปประเทศที่เจริญเจริญนะครับ เขาก็พัฒนาตัวเองนะครับ พัฒนาความคิดให้ก้าวหน้านะครับ แต่เขมรไม่ใช่ เขาเนี่ยจะมีความคิดแบบเดิมๆนะพี่ มีความคิดไม่พัฒนา นี่แหละคือสิ่งที่เขมรมีนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวยอดเห็นแล้ว พูดได้เลยว่าห่วยแตกนะครับเขมร ทุกคนคิดเห็นอย่างไรเนาะ บ่าวยอดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ชอบเลยนะครับ พูดตรงๆว่าไม่ชอบเลยเขมรนะครับ นิดหนึ่งเสี้ยวหนึ่งก็ไม่มีนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวยอดก็ท้ายคลิปเนาะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปนะครับ <laughs> ต่อ คือนี่บ่าวยอดมีแผลที่ริมฝีปากบ่าวยอดนะครับ มีแผลนิดนึงนะ ซึ่งหลายคนก็ว่าเมียต่อยหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็นแผลนะครับนะ ก็อธิบายแล้วก็มี FC ถามมานะครับพี่น้อง แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอที่หนุ่มเขมรนะครับท่านผู้ชม ที่ไปประท้วงนะครับที่เกาหลีนะครับ แล้วก็โดนหนุ่มเกาหลีเนี่ยก็ไม่ชอบอย่างหนักนะครับ แล้วก็หลายๆเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชม แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เข้ามาดูนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ